ควันหลงวาเลนไทน์ สายฟ้าพายุ มอบกุหลาบสีแดงสด เซอร์ไพรส์พ่อน็อตแม่ชม เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ บอกเลยว่าจะเข้าไปแอปไหนๆ ก็มักจะเห็นหลายๆ คนได้ช่อดอกไม้จากคนรักกันมากมายค่ะ โดยเฉพาะเหล่าดาราคนบันเทิง ลงรูปคู่ดอกไม้ไม่ได้พัก และหนึ่งในนั้นก็คือคู่รักคนดังอย่างชมพู่อารยา และน็อตวิศรุต แม้ว่าตอนนี้ลูกสามแล้ว แต่ความน่ารักความหวานที่มีให้กันก็ไม่เคยแผ่ว ล่าสุดค่ะ แม่ชมโพสต์คลิปของสองหนุ่มแฝดสุดหล่อ สายฟ้าพายุ ถือดอกกุหลาบสีแดง เซอร์ไพรส์พ่อน็อตกับแม่ชม พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ควันหลง เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
เซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ มาแล้ว แม่จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Happy Valentine's Day ครับ
Happy Valentine ครับแม่
แต่ใส่เสื้อ Merry Christmas นะ ป๊าป๊ามาแล้ว
วาเลนไทน์ ฮะโอ้ขอบคุณครับ ขอวาเลนไทน์ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอ จุ๊บหน่อย อืมอืม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย